สวัสดีครับ ผมนาย Phadungkiart เวสารพรม กลุ่มที่สองเลขที่สิบหกวันนี้จะมาเสนอเรื่องวงจรการทำงานของความเย็นนะครับ วงจรการทำงาน วงจรการทำงานนะครับ ของการทำความเย็น Refrigeration Circle ก็ใน พร้อมสถานะต่างๆนะครับ อุปกรณ์ก็ ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะมี ดังนี้นะครับ กันได้เลยครับ เป็นวงจรการทำความเย็นนะครับ ประกอบด้วยหลักๆเลยนะครับหนึ่งส่วนเลยก็คือคอมเพรสเซอร์นะครับ ทำหน้าที่ดูดและอัด นะครับ ดูดและอัดสารทำความเย็นหรือน้ำยานะครับ ตัวที่สองก็เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ ทำหน้าที่ระบายความร้อนนะครับ ระบายความร้อนของน้ำยานะครับ ตัวที่สามก็คือ Metering Device หรือ Expansion Valve นะครับ หรือวาล์วลดแรงดันนั่นเองนะครับ เพื่อลดแรงดันนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น evaporator นะครับ หรือแบบภาษาช่างก็คือเรียกว่าคอยล์เย็นนะครับ เราไปดูกันวิธีการทำงานของมันต่อนะครับ เริ่มต้นนะครับที่คอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ทำหน้าที่ดูดและอัดน้ำยานะครับ ในสถานะที่เป็นแก๊สนะครับ เป็นแก๊สหรือเป็นไอนะครับผม จากคอมเพรสเซอร์มาเป็น discharge line นะครับ ความดันสูงอุณหภูมิสูงนะครับ มาที่คอนคอมเพรสเซอร์นะครับคอนเดนเซอร์ ตัวที่เป็นไอมันจะแบบ เป็น จะกันตัวเป็น เป็น ละอองครับ ครับเป็นละอองของเหลวนะครับ เป็นความดันสูงอุณหภูมิสูงนะครับ จะเปลี่ยนสถานะจากแบบไอ หรือแก๊ส มาเป็นของเหลวนะครับ เพื่อนำไปใช้ในระบบนะครับ ก็ยังเป็นความดันสูงอุณหภูมิสูงอยู่นะครับ แต่สถานะของน้ำยาเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนจากแก๊สเป็นของเหลวนะครับ ต่อไป มาที่ expansion valve นะครับ มีหน้าที่ ลดแรงดันนะครับ มีหน้าที่ลดแรงดัน ลดแรงดันของน้ำยานะครับ เพื่อให้น้ำยาที่เอาไปใช้แบบ ลดแรงดันลง เพื่อให้อุณหภูมินะครับ ใน evaporator นะครับ ลดลง คุณสมบัติของของน้ำยาจะแปรผันนะครับ ถ้าความดันสูง อุณหภูมิจะสูงนะครับ ทำหน้าที่ลดแรงดันนะครับ ครับผม ต่อมานะครับ ตัวที่ evaporator นะครับ evaporator ทำหน้าที่ดูดซับความร้อนนะครับ จากห้องแลกเปลี่ยนกับน้ำยานั่นแหละครับ จากท่อมาเป็นของเหลวนะครับ ดูดซับความร้อนมาเข้านะครับ ก็จะกลายเป็นไอนะครับ กลายเป็นไอ ความดันต่ำ อุณหภูมิต่ำนะครับ จากสถานะของเหลวนะครับ จะกลายเป็นแก๊สหรือเป็นไอนะครับ หรือไอความเย็นนั่นเองนะครับ ก็จะไหลเข้ามาสู่คอมเพรสเซอร์ทำวัฏจักรวนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ